สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวเว็บไซต์ autodeft.com ทุกท่านครับ วันนี้ครับทีมงาน Autodeft ของเราครับก็ได้อีกหนึ่งโอกาสดีๆครับที่จะมาพรีวิวครับกับรถไฟฟ้าใหม่ล่าสุดจากค่าย MG นั่นก็คือ New MG EP ซึ่งก็อยู่ด้านหลังผมแล้วครับผม รายละเอียดจะเป็นอย่างไรบ้างภายนอกภายในจะมีสเปคอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราตามไปดูกันครับ และตอนนี้ครับผมก็อยู่กับข้างๆเจ้ารถไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดครับ MG EP ครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูรายละเอียดดีไซน์ภายนอกกันนะครับผมว่าเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มต้นกันที่ส่วนของด้านหน้าตัวรถเลยนะครับผม จะเห็นได้ว่าครับ เจ้า New MG EP คันนี้นะครับผมมาพร้อมกับชุดโคมไฟหน้าครับ ตรงนี้ครับไฟด้านหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับผมมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ที่เป็นแบบ LED ตรงนี้นะครับผม ดีไซน์จะเห็นได้ว่ามีส่วนของเส้นโครเมียมครับที่ลากยาวมาในลักษณะของตัว V ครับ แล้วก็ส่วนของกระจังหน้าตรงนี้เองนะครับผมก็จะเป็นสีดำเงาตัดด้วยโครเมียม แล้วก็โลโก้ MG ตรงนี้นะผมจะเป็นจุดชาร์จนั่นเองก็คือจะเป็นลักษณะของการกดเพื่อเปิดออกมานั่นเองนะครับผมก็จะมีหัวชาร์จ AC DC รองรับการ Quick Charge หรือชาร์จเร็วด้วยนั่นเองนะครับผม ภาพรวมครับจะเห็นได้ว่าการตกแต่งเนี่ยคันนี้มันเป็นสีขาวนะครับผมก็ตกแต่งด้วยสีดำแล้วก็โครเมียมนั่นเอง แล้วก็ที่เห็นอยู่ด้านข้างนี่ครับก็คือเป็นตัวชาร์จนั่นเองนะครับที่ทาง MG ได้นำมาเป็นตัวอย่างให้เราได้ดูกัน มาที่ส่วนของด้านข้างตัวรถ New MG EP กันบ้างนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าครับตัว MG EP คันนี้ครับก็มาพร้อมกับล้อ Max นะครับผมขนาด 16 นิ้วนะครับผมรัดด้วยยาง 205 60 R16 ซึ่งยางที่ใส่อยู่ตอนนี้ก็เป็นยาง Bridgestone รุ่น Ecopia นั่นเองนะครับผมตัวแม็กครับก็เป็นสีเงินโทนเดียวนะครับผม ตัวรถก็ออกแบบมาในรูปแบบของตัว Station Wagon นะครับผมมีการตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับผมบริเวณตัวกรอบหน้าต่างยาวไปจะหลดด้านท้ายเลย แล้วก็ส่วนของกระจกมองข้างครับก็เป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มีส่วนของไฟเลี้ยวตรงนี้ด้วยนะครับ ด้านท้ายของ MG EP นะครับผมก็มาพร้อมกับชุดไฟท้ายครับที่เป็นแบบ LED แล้วก็มีการตกแต่งครับด้วยโครเมียม เส้นโครเมียมตรงนี้นะครับผมคาดยาวเลย รับเข้าไปกับดีไซน์ของชุดโคมไฟท้ายนะครับผมมีโลโก้ MG ตรงนี้มันจะเป็นลักษณะแบบโค้งๆด้วยนะ แล้วก็จะมีด้านขวาครับ ก็เขียนว่า MG EP และด้านซ้ายก็ Bit Dynamic ตามสไตล์ของ MG นั่นเอง ตรงนี้ครับยังมีส่วนของกล้องมองหลัง แล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังอีกด้วย แล้วก็ชุดกันชนด้านหลังครับ จะเห็นได้ว่ามีการเลือกใช้สีดำแล้วก็โครเมียมตกแต่งด้วยกันนั่นเอง แล้วก็ฝาท้ายครับเป็นแบบ เปิดปกตินะ เปิดขึ้นมา ด้านหลังครับต้องบอกว่ามีพื้นที่ จุสัมภาระเนี่ยค่อนข้างกว้างมากทีเดียวแล้วตัวเบาะหลังเองครับยังสามารถ ปรับพับได้แบบ 60-40 ซึ่งพื้นที่ด้านหลังเนี่ยครับ สูงสุดถึง 1,456 ลิตรเลยทีเดียว ตรงนี้ก็มีแผ่นปิด บังสายตาสัมภาระด้วยนะให้มาด้วยเป็นผ้านะครับผม แล้วก็ด้านท้ายครับเปิดออกมาด้านล่างตรงนี้จะไม่มียางอะไหล่นะครับผมจะเป็นเหมือนชุดปะฉุกเฉินต่างๆ อยู่ที่บริเวณด้านใต้ตรงนี้นะครับผมก็จะมีแผ่นปิด เป็นแบบลักษณะคล้ายกำมะหยี่สวยงามทีเดียวนะครับผมแล้วก็จะมีนี่ ตัว ชุดชาร์จนั่นเองก็คือใส่มาในกล่องสวยงามตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ก็เป็นแบบนี้ที่เราเคยเห็นกันเนาะ เป็นแบบนี้นะครับผมให้มากับตัวรถด้วย เดี๋ยวเราขยับเข้าไปดูกันภายในกันบ้างว่าเป็นยังไงกับ MG EP คันนี้นะครับ ขยับมาดูที่ด้านในของเจ้า New MG EP กันบ้างนะครับผมตอนนี้ ก็จะเห็นได้ครับว่าภาพรวมของการตกแต่งนะครับผมมาในโทนสีดำนะครับผมแล้วก็มีการใช้สีตัวนี้ในส่วนของโครเมียมนะครับผมตัดตกแต่งแล้วก็มีลวดลายของทริมตรงนี้นะคล้ายๆกับคาร์บอนสีเทาๆนะครับผม วัสดุตรงนี้ เป็นแบบ soft touch ที่บริเวณแดชบอร์ดตรงนี้นะครับผมแต่ด้านบนอาจจะแข็งๆหน่อย พวงมาลัยครับก็เป็นแบบ3ก้าน multifunction นะครับผมด้านล่างก็เป็นแบบ ป้านๆนิดนึงนะครับผมโลโก้ MG สีออกโครเมียม มีชุดควบคุมเครื่องเสียงแล้วก็ ควบคุมตัวจอ กลางต่างๆได้นะครับผมตรงนี้ ส่วนของหน้าปัดรถนะครับผมก็จะเป็นจอแบบดิจิตอลสีขนาดใหญ่นะครับผม7นิ้วเลยทีเดียว ด้านซ้ายก็จะมีในส่วนของเข็มวัดรอบ ความเร็วอยู่แล้วก็ด้านขวาครับจะเป็นลักษณะของตัวบอกระบบไฟฟ้านั่นเอง ตัวจอกลาง7นิ้วเองเนี่ยก็เป็นจอสีนะครับผมตัวเลขชัดเจนใหญ่โตดีนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนัง feeling สัมผัสต่างๆ ดีมากทีเดียว ระบบไฟหน้าครับก็เป็นแบบเปิดปิดอัตโนมัตินะครับผม ตัวตรงกลางตรงนี้ก็มีช่องปรับอากาศ ถัดลงมาก็จะมีระบบจอกลางความบันเทิงนะครับผมขนาด 8 นิ้ว ซึ่งตรงนี้ก็รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยอย่างที่เห็นตรงนี้นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้ปกติเนาะ มีสวิตช์ควบคุมตรงนี้เพิ่ม volume เพิ่มลด volume ได้นะครับผม ขยับลงมาด้านล่าง ตรงนี้ก็มีในส่วนของซ็อกเก็ตไฟ แล้วก็มีช่อง USB ด้วยนะครับผม แล้วก็ขยับมาครับ ตรงนี้จะเห็นได้ว่ามีส่วนของชุดควบคุมระบบปรับอากาศ อยู่นะ ตรงนี้ปรับแรงดันพัดลม ต่างๆได้นะครับผมตรงนี้ ขยับลงมาตรงนี้ก็จะมีสวิตช์ในส่วนของโหมดการขับขี่ ซึ่งจะมี Eco Mode Normal Mode แล้วก็ Sport Mode แล้วก็มี Curve ซึ่งตรงนี้ก็ปรับได้ 3 ระดับก็คือ อัตราการหน่วงในการที่เราจะ ชาร์จไฟกลับเข้าไปนั่นเองยิ่งปรับ เบอร์ 3 ก็คือหน่วงมากขับอยู่เนี่ย การหน่วงมันก็จะมีอาการที่มากคล้ายๆกับ Engine Brake นั่นเองนะครับผม คันเกียร์ก็เป็นลักษณะของปุ่มกลมๆเลยนะ <laughs> น่ารักทีเดียว มีเกียร์ถอย เกียร์ว่าง เกียร์ D แล้วก็เป็นเกียร์ P นะครับผม ขยับลงมาตรงนี้ก็จะมีที่วางแก้ว 2 ตำแหน่ง มีเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ระบบ auto brake hold ด้วยนะครับ กุญแจเดี๋ยวให้ดูนิดนึงว่าเป็นไงอันนี้ก็เป็นตัวกุญแจรถนะครับผม ก็จะเป็นแบบกดแล้วก็มี เขี้ยวขึ้นมาได้เนาะ ซึ่งตัวกุญแจเนี่ยครับก็เป็นระบบแบบ push start ด้วยนะครับ ปุ่มปลดล็อกต่างๆ ก็จะอยู่ที่บริเวณ ตัวคันโยกเปิดด้านในนะครับผมเป็นสวิตช์ มีระบบ กระจกไฟฟ้านะครับผม ก็ ขึ้นลง คลิกเดียวได้เลยนะครับผม แล้วก็ตัวเบาะครับต้องบอกว่าทาง MG บอกไว้ครับว่าได้รับการออกแบบมาให้ โอบกระชับ แล้วก็รองรับสรีระได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมสำหรับไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไกลต่างๆ ซึ่งตอนนี้ที่นั่งอยู่นะครับ ก็ต้องบอกว่ารู้สึกว่า มันค่อนข้างนุ่มนะ แล้วก็สบายทีเดียว ตัวเบาะจะเป็นแบบปรับ แมนนวลนะครับผม ฝั่งผู้ขับขี่เองเนี่ยสามารถปรับสูงต่ำได้นี่ผมกดต่ำสุดก็ประมาณนี้นะครับผม ตัวเบาะจากที่นั่งอยู่ตอนนี้ก็รู้สึกได้ว่า สบายทีเดียว ช่วงหลังมีการเอนรับที่ดีมากทีเดียวนะครับผมตรงนี้เดี๋ยวเราจะลองปรับแบบเหมือนท่านั่งขับขี่เลยนะแล้วเดี๋ยวลองไปดูด้านหลังกันว่าเวลานั่งเนี่ยเป็นยังไง อันนี้ผมปรับแบบค่อนข้างท่านั่งสบายๆเลยครับท่านั่งในการขับขี่ เดี๋ยวเราไปดูเบาะแถวหลังกันบ้างว่าเป็นยังไงครับ ส่วนของเบาะแถวหลังนะครับผมก็การตกแต่งดีไซน์ต่างๆ ก็ล้อกับทางด้านหน้านะครับผมมีส่วนของที่เท้าแขนกลาง แล้วก็ตัวเบาะเองนะครับผมสามารถที่จะปรับพับได้แบบ 60-40 เพื่อเพิ่มพื้นที่การบรรทุกสัมภาระที่อเนกประสงค์ได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองนั่งกันให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับผมนี่ผมก็นั่งอยู่ที่บริเวณเบาะตอนหลังของเจ้า New MG EP นะครับผมก็ ต้องบอกครับว่าตัวเบาะนุ่มนั่งสบายทีเดียว แล้วก็ผมนะครับผมสูงประมาณ 178 เซนติเมตรนะครับผมพื้นที่ด้านหลังเนี่ยบริเวณเหนือศีรษะก็ยังเหลืออยู่นะแม้ว่าเราจะดูจากภายนอกด้านนอกตัวรถแล้วเนี่ยแนวหลังคาด้านหลังเนี่ยมันจะดูลาดลงนะแต่ว่าเวลาเข้ามานั่งจริงๆแล้วอ่ะก็ไม่ได้รู้สึกว่า มันมาเบียดพื้นที่ตรงเหนือศีรษะตรงนี้เลยนะครับ ที่เท้าแขนกลางก็ใหญ่ครับมีตำแหน่งของการวางแก้ว2จุด อย่างที่บอกไปครับตรงนี้การตกแต่งก็มีการหุ้มด้วยวัสดุซอฟต์ทัชนะด้านข้างตรงนี้นะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าการโดยสารเนี่ยสบายมากทีเดียวแล้วจากเมื่อกี้ครับที่ผมได้ปรับตำแหน่งของเบาะผู้ขับขี่ไว้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูพื้นที่เลกรูมด้านหลังกันบ้างว่าเป็นยังไงนะนี่อันนี้หมุนให้ดูเลย นี่ครับพื้นที่เลกรูมที่ผมเหลืออยู่นะ แล้วก็ยังมีนี่ช่อง เสียบของอเนกประสงค์ต่างๆที่ด้านหลังตรงนี้อีกด้วยครับผม แน่นอนครับว่า New MG EP คันนี้เป็นรถไฟฟ้า 100% ครับก็จะมาพร้อมกับระบบมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่เป็นหัวใจหลักในการขับเคลื่อนนั่นเอง โดยตัวแบตเตอรี่ครับก็มาพร้อมกับขนาดครับ 50.3 กิโลวัตต์อาวร์ แล้วก็ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าครับที่มอบพละกำลังครับให้กับตัวรถครับ แรงสุดเลยที่ 163 แรงม้าแล้วก็แรงบิดครับ 260 นิวตันเมตรนั่นเอง แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ครับภายใต้มาตรฐาน NEDC ครับก็สามารถวิ่งได้ไกลนะครับผมราว 380 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้งนั่นเองก็เรียกได้ว่า เหลือเฟือเพียงพอครับซึ่ง เมื่อใช้งานจริงแล้วตัวเลขก็อาจจะลดหลั่งลงมาก็คือตามแต่ลักษณะของการขับขี่ของผู้ขับขี่ท่านนั้นๆอีกด้วยนั่นเองนะครับ แล้วทาง MG ครับก็ยังได้เคลมอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับเจ้า New MG EP นี้ไว้ที่ 8.8 วินาทีเท่านั้นเอง ก็เรียกได้ว่าเป็นรถ Station Wagon ที่ภายนอกอาจจะดูเรียบหรูนะครับผมแต่ว่าสมรรถนะในการขับขี่การเร่งเนี่ยเรียกได้ว่าหายห่วงแน่นอนครับผม และนี่ครับก็คือทั้งหมดกับการพรีวิว New MG EP ในครั้งนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าก่อนที่จะเปิดตัวแล้วก็เผยราคาอย่างเป็นทางการนะครับผมที่งาน Motor Expo ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมเป็นต้นไป รายละเอียดของตัวรถครับแล้วก็ราคาที่ทุกคนอยากจะรู้กันอย่าลืมติดตามชมกันนะครับผมทางช่องทางของ Autodeft ได้ทุกช่องทางในวันที่ 1 ธันวาคมนี้ครับครั้งนี้ครับทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครั้งหน้าจะเป็นรถยนต์รุ่นไหนและเป็นที่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ